ท่านสมชาย ชาญณรงค์กุลครับ เชิญครับ 15 นาทีครับ
คุณท่านประธานครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุลสมาชิกวุฒิสภาครับ ประธานที่เคารพครับการดำเนินการในส่วนของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในประเด็นด้านการเกษตร เราได้มีการดำเนินการในนามของกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านประธานพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเป็นประธานในการติดตามนะครับในการดำเนินการก็จะมีคณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติทำหน้าที่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในทุกส่วนนั้นท่านประธานได้กรุณาแยกแยะให้กับอนุทุกอนุที่อยู่ในสังกัดของกรรมาธิการเกษตรเป็นผู้ติดตามทุกเรื่องนะครับวัตถุประสงค์ในการดำเนินการทางด้านยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรนี้ หลักๆก็คือขออนุญาตเปิด PowerPoint ครับ พัฒนาให้การเกษตรมีศักยภาพและขีดความสามารถนะครับวัตถุประสงค์หลักๆประการที่2คือยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรส่วนใหญ่ไม่ทราบเปิด PowerPoint ได้ไหมครับ ทั้งนี้ในการดำเนินการนั้น จะต้องมีการกำหนดค่าตัวชี้วัดและเป้าหมายเข้าใจว่ายังไม่ออกมานะครับช่วยเปิดให้หน่อยครับเจ้าหน้าที่ครับ ในการกำหนดค่าเป้าหมายการดำเนินงานทั้งหมดนะครับเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์มวลรวมในด้านสาขาเกษตรนะครับจะต้องมีการขยายตัวอย่างน้อยร้อยละ 3.8 ในช่วง 5 ปีแต่ผลการประเมินพบว่าขยายตัวลดลงน้อยกว่าเป้าหมายนะครับคือได้แค่ 2.8 สรุปว่าผมไม่มี PowerPoint ใช่ไหมครับ ผมได้ส่งตามเงื่อนไขนะครับ ประเด็นที่2นะครับผลิตภาพด้านการเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ตามเป้าหมายและแผนที่ได้ดำเนินการไว้เรียบร้อยแล้ว ในแผนตกลงจะให้ผมรอไหมครับ ผมไปแผนที่5แล้วนะครับยังไม่ขึ้นให้ ขออนุญาตต่อนะครับท่านประธานครับเวลามันเลื่อนไปเรื่อยๆภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตรซึ่งมีกำหนดไว้ทั้งหมด6แผนย่อยนะครับ27แนวทาง มีการดำเนินการตั้งแต่เรื่องของ6ประเด็นแผนย่อยนะครับเช่นเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น มี3แนวทางที่สำคัญเกษตรปลอดภัยมีทั้ง5หมด5แนวทางเกษตรชีวภาพมีทั้งหมด4แนวทางเกษตรแปรรูปมี4แนวทางนะครับรายละเอียดจะอยู่ในเอกสารที่แจกให้แล้วนะครับเกษตรอัจฉริยะ3แนวทางเกษตรพัฒนาระบบนิเวศทั้งหมด8แนวทาง สรุปว่า PowerPoint ผมไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ในการดำเนินการติดตามแผนต่อไปเลยครับ ในการดำเนินการติดตามนะครับเราได้ดำเนินการตามเงื่อนไขที่ท่านประธานตสรของสวได้ชี้แจงไปแล้วนะครับมีการดำเนินการโดยคณะอนุกรรมาธิการแล้วก็ดำเนินการตามเงื่อนไขนะครับผลการติดตามนะครับมีทั้งหมด161โครงการภายใต้ประเด็นนี้ เราได้รวบรวมมานะครับแล้วคัดเลือกจากอีเมนเซอร์ก็ดีจากการเชิญหน่วยงานเข้ามาหารือนะครับมีการเชิญ2ลักษณะลักษณะแรกดำเนินการตามหน่วยงานนะครับที่เขาได้ดำเนินการโครงการต่างๆกับประการที่2ก็คือดำเนินการตามแผนงานแต่ละแผนงานเข้ารวมกันซึ่งตรงนี้ การดำเนินงานเบื้องต้นพบว่าจากภาพนี้จะเห็นว่าจุดอ่อนที่สุดนะครับซึ่งจะได้นำเสนอต่อไปคือประเด็นปัญหาด้านบูรณาการของหน่วยงานต่างๆตามแผนนะครับเช่นเราเชิญหน่วยงานเข้ามาเป็นรายแผนงานพบว่าแต่ละรายแผนงานนั้นไม่สามารถจะชี้แจงหรือตอบการเชื่อมโยงการขับเคลื่อนได้นั่นเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นการประเมินเบื้องต้นที่ออกมาตามภาพที่เห็นนะครับจึงเป็นประเด็นสำคัญมากที่สุดคือเรื่องการบูรณาการของหน่วยงานภาพต่อไปครับ สำหรับการประเมินผลระดับโครงการทั้ง 29 โครงการที่เราคัดเลือกมานะครับพบว่าใน 29 โครงการนั้นอาจจะต้องมีโครงการที่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ 1 โครงการนะครับแล้วก็สามารถที่จะคอมไบหรือทำควบรวมได้นี่ 9 โครงการซึ่งส่วนโครงการอื่นนั้นสามารถดำเนินการตามเงื่อนไขไปได้ขออนุญาตแผ่นต่อไปครับในการประเมินสถานการณ์ผมจะขออนุญาตรายงานเป็นประเด็นแต่ละเรื่องนะครับทั้งหมด 6 ประเด็นประเด็นเกษตรอัตลักษณ์เนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เนี่ยมันมีทิศทางที่ดีในการขยายตัวแต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่าข้อมูลในการขับเคลื่อนเรื่องนี้มีไม่มากพอที่จะไปขับเคลื่อนให้เกิดผลนะครับแล้วก็ยังมีไม่มากชนิดนะครับที่ไปสร้างอัตลักษณ์ในแต่ละพื้นถิ่นเกษตรกรเองยังให้ความสำคัญไม่มากนักแล้วก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวและดูเหมือนที่จะอาจจะไม่เกิดประโยชน์กับเขามากนักเป็นประเด็นที่นั่นคือสถานการณ์ในปัจจุบันที่เราค้นพบ สไลด์ถัดไปครับ ของเรื่ององค์ประกอบที่จะบรรลุเป้าหมายจะมี3ประการสำคัญที่คณะติดตามเราได้ดูนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องขึ้นทะเบียนการเป็น GI เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะเข้าสู่การขึ้นทะเบียนถ้าเราไปเพิ่มเงื่อนไขเช่นทางราชการไปเพิ่มว่าต้องได้ GAP ด้วยถึงจะสามารถเข้าสู่ระบบการเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่เขาจะได้การขึ้นทะเบียนด้วยก็จะเป็นประเด็นเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับซึ่งทำให้การขึ้นทะเบียนค่อนข้างยากขึ้นต้องมีการสร้างนวัตกรรมต่อยอดนะครับเพื่อที่จะเกิดการพัฒนานะครับการบริหารตลาดอย่างเป็นระบบโดยเพื่ออยู่ดูแลเรื่องของผลผลิตที่ออกมาแต่ละช่วงเพื่อที่จะให้เขาสามารถเข้าถึงแล้วก็พี่น้องประชาชนหรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมั่นและมั่นใจได้ตลาดจะเกิดขึ้นโดยเป็นระบบตรงนี้มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างดีขึ้นนะครับข้อเสนอแนะสำหรับเรื่องของเกษตรอัตลักษณ์ผมจะเสนอแต่ละประเด็นเป็นสไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอและเบื้องต้นก็คือจะต้องมีความสมบูรณ์ของข้อมูล ในแต่ละพื้นถิ่นว่าเขามีอัตลักษณ์อะไรบ้างที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเขาอย่างเช่นวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฤดูการมีส้มโอเขาใหญ่เอาวางขายท้องตลาดซึ่งไม่ใช่ฤดูผลิตแต่ยังมีเขาใหญ่ส้มโอเขาใหญ่วางอยู่เต็มตลาดไปหมดซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่จะต้องมีความชัดเจนทั้งผู้บริโภคเกษตรกรเองด้วยที่ผู้เป็นเจ้าของต้องดูแล อันที่สองเรื่องการวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางการตลาดเพราะว่าประเด็นยุทธศาสตร์ชาติสำคัญด้านการเกษตรคือการสร้างมูลค่าหรือเกษตรมูลค่าสูงซึ่งตรงนี้ทำยังไงให้เกิดมูลค่าก็คือการดำเนินการให้เห็นชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเราจะพบว่าผมเคยนำเรียนแล้วครับว่าทุเรียนหมอนทองก็คือหมอนทองแต่ถ้าหมอนทองไปปลูกที่เกาะช้างมีการค้นพบว่ามีสารไอโอดีนอยู่ในทุเรียนด้วยก็สร้างคุณค่าเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้านั้นได้โดยการงานวิจัยที่มารองรับมีการบูรณาการงานหน่วยงานตามบทบาทหน้าที่เพื่อให้ก่อให้เกิดเรื่องนี้อย่างเต็มที่ซึ่งเป็นจุดอ่อนมากในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็สร้างความเป็นเจ้าของโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์และต้องดูแลผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของเขาอันนี้เป็นประเด็นข้อเสนอเรื่องของเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เรื่องที่2ครับประเด็นที่2ไปนะครับเรื่องเกษตรปลอดภัยนะครับประเด็นก็คือว่าถ้าประเทศไทยหวังจะเป็นแหล่งหรือคือเราเป็นอยู่แล้วเป็นแหล่งอาหารและเป็นครัวของโลกแต่ประเด็นคือว่าการตรวจรับรองยังมีไม่มากเมื่อเทียบกับปริมาณสินค้าเกษตรและอาหารที่ออกสู่ท้องตลาด ยังมีแรงจูงใจด้านการตลาดไม่มากถามว่าผู้รับรองกับไม่ถูกรับรองเนี่ยราคาถ้าไม่แตกต่างกันผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นไม่แตกต่างกันแน่นอนไม่เป็นแรงจูงใจนะครับความตระหนักของผู้บริโภควันนี้เนี่ยหลายพื้นถิ่นยังลักษณะซื้อสินค้าราคาถูกสินค้าที่อาจจะไงก็ได้มันไม่ได้โยมไม่คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยตรงนี้เป็นประเด็นที่มันจะก่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่ภาครัฐจะต้องคำนึงนะครับเราศึกษารายละเอียดแล้วรู้องค์ประกอบของการบรรลุเป้าหมายสไลด์ถัดไปครับ ในการสไลด์ถัดไปครับในการที่ดำเนินการเพื่อเกิดการบรรลุเป้าหมายเนี่ยมี3ประเด็นหนึ่งคือผลิตภาพของสินค้าในกลุ่มเกษตรอาหารปลอดภัยเนี่ยจะต้องสามารถที่จะให้ผลิตภาพสูงเพื่อให้คุ้มกับผลตอบแทนที่ก็ต้องดำเนินการตามเงื่อนไขนะครับสร้างกลไกตรวจรับรองนะครับเพราะยิ่งประเด็นสำคัญมากการตรวจรับรองเนี่ย ให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นรายกลุ่มรายชุมชนเพราะว่าถ้าเราไปรับรองรายแปลงจะเข้าไม่ถึงและจะช้าในการขับเคลื่อนจะช้ามากข้อมูลจะต้องมีมากพอว่าสินค้าใดในปริมาณเท่าไหร่ที่มีการรับรองไปแล้วเพื่อให้การเข้าถึงในการตลาดสไลด์ต่อไปครับหนึ่งมีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเร่งรัดการตรวจสอบรับรองซึ่งรัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณมากกว่านี้ขอให้เกิดความมั่นใจนะครับพัฒนาทั้งระบบการผลิตนะครับทั้ง6โซ่เลยว่าจะต้องมีความปลอดภัยทุกขั้นตอนความปลอดภัยนี่ควรปลอดภัยในลักษณะที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลลดต้นทุนโดยการใช้เครือข่ายทั้งการหาปัจจัยเป็นก็ดีก็ดีนะครับสร้างการตรวจสอบย้อนกลับได้ที่เป็นระบบสากลที่ใช้กันอยู่นะครับเชื่อมโยงเข้าสู่การตลาดและงานวิจัยเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับอันนี้จะทำให้การเกษตรปลอดภัยนั้นสามารถเดินหน้าขับเคลื่อนได้ตามเจตนารมณ์การ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตรประเด็นถัดไปครับสไลด์ถัดไปครับเป็นเรื่องของเกษตรชีวภาพประเทศไทยโชคดีที่เรามีความหลากหลายทางชีวภาพมากเพราะฉะนั้นการจะเอาความหลากหลายทางชีวภาพมาใช้ประโยชน์ชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมเพราะสถานการณ์คือขณะนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสร้างมูลค่าเพิ่มได้และมีความหลากหลายแต่ข้อมูลก็คือปัญหาคือข้อมูลทั้งเรื่องการผลิตและการตลาดเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อไปเลยครับ องค์ประกอบในการที่จะบรรลุความสำเร็จในเรื่องนี้ก็ต้องไปดูว่าเรามีองค์ความรู้พอหรือยังอย่างเช่นสมุนไพรหลายตัวที่อยู่ในพื้นที่นะครับหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก่อนจากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำมูลค่าได้สร้างมูลค่าได้งานวิจัยยังไม่รองรับส่วนนี้มากนักนะครับความชัดเจนของหน่วยงานที่ทำหน้าที่จะคล่อมกันอยู่เป็นความขัดแย้งที่อาจจะนำไปสู่ความไม่สำเร็จการขับเคลื่อนสไลด์ต่อไปครับเราจะมีข้อเสนอแนะอย่างนี้ครับ ข้อหนึ่งก็คือการขยายผลงานวิจัยให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับหนึ่งดูว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างเกิดประโยชน์อย่างไรบ้างแต่เดียวกันงานวิจัยด้านการผลิตก็ควรต้องรองรับขยับขยายขึ้นได้ขณะนี้เรามีสมุนไพรหลายตัวที่มีคุณค่าทางยา แต่ข้อมูลงานวิจัยทางด้านการผลิตเพื่อได้ผลตอบแทนได้ผลผลิตสูงและมียังเป็นคุณค่าอยู่ในทางโภชนาทางเภสัชศาสตร์เนี่ยยังไม่มีนะครับ บูรณาการข้อมูลและพัฒนาร่วมกันระหว่างการดำเนินการนะครับหน่วยงานที่ทำวิจัยที่ส่วนข้องเกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องสร้างผลงานร่วมกันเพื่อจะไปสู่เป้าหมายสุดท้ายวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในภาครัฐเรายังมีอยู่มากขยายผลด้านองค์กรภาคประชาชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและใช้ประโยชน์จากความหลากหลายของชีวภาพของชุมชนให้มากขึ้นข้อเสนอแนะทั้ง4ประการ3ประการนี้เป็นข้อเสนอแนะส่วนของชีวภาพประเด็นถัดไปครับ ประเด็นเรื่องของเกษตรแปรรูปแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเราต้องการเกษตรสร้างมูลค่านะครับสินค้าที่ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้มากขึ้นให้มีค่าสูงขึ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการขยายตัวด้านการแปรรูปยังมีน้อยมากยังเป็นแค่การถนอมอาหารนะครับหรือถนอมสินค้ามีความคงทนมากขึ้นแต่แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเนี่ยยังมีไม่มากทั้งชนิดและรูปแบบยังมีไม่มากพอโดยเฉพาะยิ่งเรื่องแพคเกจจิ้งการเข้าถึงเทคโนโลยีส่วนนี้เหมือนกันหลายงานวิจัยนะครับสามารถมีผลงานวิจัยออกมาพอสมควรแต่มันไม่สามารถทำในเชิงพาณิชย์ทำในเชิงธุรกิจการค้าได้นี่เป็นประเด็นที่จะต้องมีการแก้ไขนะครับมีความเชื่อมโยงการเชื่อมโยงของหน่วยงานก็เหมือนกันนะครับในการที่นำไปใช้ขยายผลสู่พี่น้องประชาชน ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบบรรลุเป้าหมายต้องใช้4ประการคือภาคประชาชนในชุมชนต้องเขามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะครับขอให้เกิดผลผลิตใหม่ๆของเขาการประยุกต์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมมาใช้นะครับโดยเฉพาะยิ่งการเพิ่มช่องการทางการตลาดนะครับในการเข้าสู่สินค้าที่จะก่อให้เกิดการแปรรูปและเพิ่มมูลค่านะครับสร้างการแปรรูปลักษณะสร้างหรือเพิ่มมูลค่ามากกว่าที่จะหลังที่ผมเรียนไปแล้วนะครับแค่เก็บและถนอมอาหารซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้นำไปสู่การเพิ่มอย่างกล้วยล้นตลาดไปที่ไหนก็มีแต่กล้วยตากมีแต่กล้วยเชื่อมสุดท้ายก็ไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับเรื่องต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ ข้อเสนอแนะเสนอว่างานวิจัยให้มากขึ้นและครบวงจรมากขึ้นนะครับเพิ่มลดต้นทุนให้มากขึ้นเพิ่มความหลากหลายสินค้าแปรรูปขยายการตลาดในรูปของออนไลน์มากขึ้นการเข้าถึงเทคโนโลยีและข้อมูลต่างๆสไลด์ต่อไปเลยครับ เรื่องสถานการณ์ของเกษตรอัจฉริยะขณะนี้ยังมีไม่มากเมื่อเทียบกับการทำการเกษตรของประเทศไทยทั้ง 24-25 ล้านไร่ยังใช้แปลงเกษตรอัจฉริยะมีมากปัญหาคือการเข้าถึงแหล่งทุนการเข้าถึงเทคโนโลยีรวมทั้ง smart farmer ที่จะสร้างนั้นยังมีไม่มากพอจากตัวเลขของทางการที่รายงานเข้ามาสไลด์ต่อไปครับ เรื่ององค์ประกอบนะครับก็ต้องบอกเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญความเป็นอัจฉริยะก็ดีการลดต้นทุนหรือการเพิ่มผลิตเป็นเรื่องสำคัญมากการที่ก่อให้เกิดการดำเนินการอัจฉริยะได้สำเร็จเครือข่ายรวมทั้ง แผนการผลิตเราต้องให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ นะครับถ้ายังเป็นเกษตรกรหรือเป็นผู้ผลิตอยู่โอกาสที่จะมี individual farm production plan เนี่ยยากมากนะครับผมขออนุญาตประเด็นถัดมาเลยครับคือสไลด์ต่อไปครับ การปรับระบบนิเวศเกษตรซึ่งเราใช้ AgriMap ในการขับเคลื่อนเหมาะและไม่เหมาะสมในการปลูกพืชแต่ละชนิดหรือเลี้ยงสัตว์หรือกิจกรรมทางการเกษตรซึ่งจะไปมีผลกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งข้อมูลเนี่ยยังมีไม่มากพอในการเข้าถึงเพราะนั้นปัจจุบันได้ใช้แปลงใหญ่ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้สไลด์ถัดไปครับ จะเป็นประเด็นที่เสนอว่าองค์ประกอบสำคัญทุก3เรื่องนี้ก็คือเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ำคือต้นทางนะครับการใช้พื้นที่ตาม AgriMap ด้วยความเหมาะสมและไม่เหมาะสมตามกิจกรรมของพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตรวมทั้งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ต้องมีความแม่นยำและสามารถใช้ได้สไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอแนะในเรื่องของการพัฒนาระบบนิเวศเกษตรก็หนึ่งก็คือน้ำต้องได้ใช้เมื่อต้องการ <coughs> เปิดก๊อกน้ำเหมือนกับที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นนี้เปิดน้ำได้ทันทีเข้าหัวแปลงได้เลยนะครับมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง <coughs> โทษครับ <coughs> ที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนสร้าง young smart farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ให้มากขึ้นเพราะคนเหล่านี้จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงการดำเนินการด้านยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรของชาติในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งใช้องค์กรภาคประชาชนในรูปของแปลงใหญ่ก็ดี ปรับกิจกรรมให้เขานะครับในการดำเนินการมีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมไปสู่กิจกรรมที่เหมาะสมรวมทั้งสร้างสถาบันเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งขึ้นในการเป็นตัวผลักดันและรองรับเรื่องนี้สไลด์ถัดไปครับ ผมขออนุญาตผ่านโควิดนะครับกรรมาธิการเกษตรได้ศึกษาเรื่องนี้และรายงานไปทางรัฐบาลแล้วทั้งผลดีผลเสียสไลด์ถัดไปเลยครับ จะเป็น4ประเด็นสุดท้ายที่ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับว่าในประเด็นของกรรมาธิการเกษตรและในส่วนของตสรทั้งอนุที่4ในกรรมาธิการเกษตรและตสรใหญ่เรามีข้อเสนอ4ประการในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตรให้ผลสำเร็จข้อที่1ครับสไลด์ถัดไปครับ ประเด็นแรกคือการสร้างความมั่นคงด้านอาหารจะต้องเกิดขึ้นในการมีงานวิจัยที่สามารถกำหนดเป็นรูปแบบการว่าเพราะอาหารมาจากสินค้าเกษตรพื้นฐานมาจากสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้น ครั้งนี้ในการมาตรการโควิดครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ย พิสูจน์ชัดเจนว่าประเทศไทยเรามีความมั่นคงด้านอาหารทำให้เราไม่ประสบปัญหารุนแรงเท่ากับประเทศอื่นนะครับเร่งผลักดันให้ระบบการผลิตสามารถสร้าง productivity ให้เกิดมากขึ้นนะครับผลักดันให้มีมาตรฐานในการดูแลเรื่องนี้มากขึ้นนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ที่จะอยากให้มีการขับเคลื่อนเน้นหนักสไลด์ต่อไปครับ คือเรื่องเกษตรอัจฉริยะ สุดท้ายหนีไม่พ้นเรื่องนี้เพราะเกษตรอัจฉริยะต้องมาจากเกษตรแม่นยำที่ต้องใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมด้วยเวลาที่ถูกต้องด้วยลงทุนที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาต้องมีการศึกษาเฉพาะถิ่นขณะนี้เรามีวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศเรามีสถาบันศึกษาที่สามารถให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรในทั่วประเทศกรรมาธิการเกษตรได้ลงพื้นที่ในบางจังหวัดเช่นที่พิษณุโลกเราไปพบกลุ่มแปลงใหญ่เลี้ยงไก่ดำ ถ้าสถาบันการศึกษาในพื้นที่ลงไปด้วยกันผลความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งการแปรรูปเพิ่มทุนเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปได้นะครับและสร้างคุณค่าพัฒนาผู้ประกอบการด้านการเกษตรมากกว่าที่เขายังเป็นผู้เกษตรกรอยู่นะครับประเด็นที่3ครับท่านประธานครับ เสนอก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเน้นหนักก็คือการจัดการน้ำในฟาร์มในไร่นาใช้หลักของทฤษฎีใหม่ที่กำหนดว่าต้องมีพื้นที่หรือมีแหล่งน้ำของตัวเองขณะนี้เราพบว่าเกษตรกรหลายพื้นที่นะครับปลูกต้นไม้เต็ม แล้วไปเสี่ยงเอาหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติซึ่งตรงนั้นน่ะมันไม่มั่นคงที่จะทำการเกษตรถูกต้องเพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนว่า ต้องใช้หลักการของทฤษฎีใหม่ที่จะต้องมีน้ำประกอบเป็นองค์ประกอบรวมทั้งใช้การเก็บกักน้ำในไร่นานะครับแล้วสนับสนุนกลุ่มผู้ใช้น้ำประเด็นสุดท้ายครับประเด็นของเรื่องการดำเนินการด้าน Big Data ซึ่งจากรายงานที่สภาพัฒน์ได้ทำเนี่ย มันมีประเด็นเดียวคือได้มีการลง MOU กันแล้วซึ่งมันยังไม่พอ เรื่องสำคัญมากของ Big Data คือต้องวางระบบฐานข้อมูลฐานเดียวกัน ท่านสวหลายท่านที่อยู่ในที่นี้ ระหว่างที่เขาแจกเงินเยียวยานะครับชดเชยเยียวยาเขายังได้รับเงินกับเขานั่นก็หมายคือการขึ้นทะเบียนหรือฐานข้อมูลยังไม่เป็นปัจจุบันเพียงพอข้อมูลต้องทันสมัยอยู่เสมอและเข้าถึงง่ายทั้งหมดเป็นประเด็นทั้ง6ประเด็นย่อยของการขับเคลื่อนประเด็นด้านยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตรขอเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยขณะนี้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงเป้าหมายและเป็นประเด็นสำคัญมากที่สุดคือประเด็นด้านบูรณาการประเด็นที่2คือการขับเคลื่อนทั้งในระดับพื้นที่และระดับส่วนกลางที่ยังมีความเข้าใจไม่ตรงกัน ประเด็นที่3ที่สำคัญมากที่เป็นข้อเสนอก็คือว่าในการขับเคลื่อนในพื้นที่นั้นต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับทำเพื่ออะไรทำเพื่อประโยชน์อะไรและต้องสามารถร่วมมือกับหน่วยงานข้างเคียงในการขับเคลื่อนประเด็นไปด้วยกันอย่างเช่นกรณีแปลงใหญ่ที่เราไปพบกรรมาธิการเกษตรลงพื้นที่เพราะว่าความเข้าใจในการขับเคลื่อนยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นพลังในการขับเคลื่อนจึงไม่มีนั่นเป็นทั้งหมดที่ผมจะขออนุญาตในนามของกรรมาธิการเกษตรเสนอประเด็นด้านเกษตรในยุทธศาสตร์ชาติครับท่านประธานครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับท่าน สมชาย ชาญณรงค์กุล ต่อ